แชมป์ใส่เสื้อแดงก็ยืดแดง
ไล่ไปดิปาก ให้เขาเล่น ปากปากบอลมันยังไม่ตายก็ไล่มาบอลดิ ทำไงเขาทุ่มบอลทำไงดูคน
แล้วไปทางนู้น อุ้ย YouTube
เจนดูโก้
ให้เสียงดิ
ตรงนี้
เราได้เราได้เอ้ย เอเดนขยับเอเดนขยับ
เอานี่กล้อง
สั้นเลยสั้นเลย
เอิร์ธกล้องโอ้
เจ็ดเจ็ด
จีนจับบอลก่อนดิ
เก็บบอล
ให้เพื่อนก่อนให้เพื่อน
ให้ไปให้ไปดี
แม่
หันหน้าดูหันหน้าดู ไอ้ เบียร์เห็นข้างหลังไหม
ว่ามันจะกินเจ้าที่นี่คือ
ได้เข้าได้ เข้าได้เข้าได้ปักดูมันพุ่งไปถึงเข้ามา บอลคืนแล้วปัก ไป ให้ไปให้ไปดิ
โอ้ยเด่นอ่ะ ยิงเลยเข้ากลาง
เสมอเลย เสมอเราก็อยากเฮ้ย เสมอเลย มันก็ถูกแต้ม อ้าวแต้มคนละแต้มเลย แต้มแต้ม
ปาร์คไม่ต้องแรงมากไอ้ปาร์คเอาพอดีพอดี
พอดีพอดี รู้เปล่าว่าประตูเกลียดลูกไหนที่สุดลูกตรงหรือว่าลูกเลียดเลียดเออ
หน้าดู
ลูกเข้า
หน้าดู
เออใช่ถูกต้อง
ลูกเข้า แต่ถ้าลูกประมาณลูกประมาณเขา ลูกประมาณตรงปี
โอ้ก็อย่าหามีที่ห้ามแต่ว่าเขาเหลือได้แค่สามโลแต่มันมีกับข้าวอยู่เนาะแต่ลองมานั่งดูที่ว่าไก่สามตัวครึ่ง
อ่าโอเค
เร็ว ให้เร็ว
เออ
ขึ้นหลังกันขึ้นหน้าไปเลยว่า
หนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้หนึ่ง
กำลังตีเสมอประเดี๋ยวเนี่ย
กับใครนะ
โกโกยูไนเต็ด
อ๋อโอ้เนาะ
ต้องไปเล่นแทงเบียร์
อยากให้ลายเซ็นลุงตู่มาติด
นั่งพักก่อนไอ้ เฮ้ยเฮ้ยมานี่ เอามาแทงเคลียร์ได้มาเคลียร์ดิเร็วดิ
ไม่ได้
เร็ว
ไม่ได้
พูนพูน
ไม่เสมอเราไม่ได้ขอ ถ้าเราแพ้เรามี เราเมื่อกี้เรามีสามแต้ม เราเสมอ โอ้ ใช่ บอกว่ามันเจ็บ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หน้าประตูเร็ว
เขาแยกเลยลูกเขาแยกเลย
เอ้ย
ตามเลยบอลตามเลยลูกตามเลย โอ้ช่วยเพื่อนเร็ว
ขนาดแข้งขาหรือเปล่านี่นะ
โอ้
เร็วลูกนิดเดียวก็ชนะแล้ว รับบอลรับบอล เดี๋ยวตามบอลดิลูก จี้เลยจี้เลยวิ่งวิ่ง
อ้าว
พี่
ไปไหนนะ
เอาสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเลยสบายเนี่ย เดี๋ยวเก็บตัวก่อน
บังลีโอไปรับบอล บังลีโอพี่
การซีกันนี่เออเออยังการซีกันนี่กันนะคะเรานะ
โอ้ลีโอเลย
ปัก เอ๊ะไปเอเดนไป ไป
มุมมุมมุมเล่นสั้นหน่อยปักปักเล่นสั้นเร็วๆดิเล่นสั้นเร็วๆ
ปัก
เล่นอะไรไอเดน เออ
<laughs>
ไม่เก่งไอเดน
รอไป
ไม่เป็นไรเข้ากล้องลูก
ไม่เราไม่เป็นไรเลยโอ้
กินน้ำสบาย
โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรมันธรรมดาเนาะเราก็ไม่ได้ตั้งใจเรามันลูกกลมๆ อืม
ว่ามันเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วกันหลัง
ไม่เป็นไรครับทำดีแล้วลูก เราช่วยกันละ
ไม่เป็นไรธรรมดา
ได้ แพ้เงี้ยตลอดอ่ะโอ้โห
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
ดีการเล่นเจ๊ดี ตัวหนึ่ง ให้ไปซีนให้ไปให้ไปดีมาก
ไม่เป็นไร ก็ธรรมดา
อุ้ย
เราได้เราได้ทุ่นมาเร็ว ตายเส้นไว้ปักไปรับเลยจี้จี้รับบอลดิตายเส้นไว้ปักตายเส้นมา
ไก่ไม่มันกลับมานี่แพ้
เจ๊ จี้ถึง
จิเอาเลยจิ
สนามมันน้อยไง ไม่การใจเย็น
วน
เป็นเพื่อนกันสบาย กำลังใจเนาะ เติมพลังกันก่อนเออใช่ถูกต้อง
แพ้แพ้ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่แพ้ก็เป็นเรื่อง สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านตาย เออ
ไอซินระวังไอซิน
ไอซินนี่
เอ้ย
ไอซินนี่ ทัดบอลเราได้เราได้ทัดบอล
โอ้
ได้เบอร์หนึ่ง
ไอ้ปาร์กอ่ะมันอยู่ตัวสุดท้ายปาร์คให้ได้ปาร์คเล่นให้ได้ เราได้เราได้เราได้
มาได้ เอา โดน ต้องโดนขายพักออกอะ
ตู ปัดมันไว้เขายิงอีก เตะกันแล้วเคียนเตะไกลๆ ขึ้นไปได้ขึ้นไปหมดเลยปักขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยปัก นิ่งๆปักนิ่งๆ โดดทำไมอ่ะ เอาให้ตรงกรอบนิ่งๆเอาไหมตั้งดีๆเข้าไปเลย ตั้งดีๆไงปักจะรีบเตะไปเลยทุ่มไปเร็ว ทุ่มมาเส้น
ทุ่มกลางประตูนู่นทุ่มไปนู่นหน้าประตูนู่น
อย่ายกเท้าทุ่มไปปักไอ้ปักไอ้ปักไอ้ปักเนี่ย เออ
อันซีตัวซักวัคซีนมาเลยนะ
ไอ้ปูนไปไหนปูนอ่ะ ไอ้ปูนไปไหนปูน
ปูนปูน
แมตช์แรกทีมนี้มันชนะหรือแพ้เนี่ย
เสมอค่ะ
เสมอ เอ้าคะแนนเท่ากันหมดเลย
ไม่เดี๋ยว
เอาไม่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 เท่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเรา
ทีมนึงแพ้ไง
เราจะเข้าที่สองค่ะโค้ช
เราเป็นที่สอง เราเป็นที่สองในสาย
ได้แล้วได้แล้ว
ดีมากเจลุก
เร็วช่วย
ฝ่าแล้วฝ่าแล้ว เอาไปลุกลุกลุก ลุกไปดิ
ไปขอบคุณก่อนไม่เป็นไร
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปขอบคุณก่อนครับไปเลยครับ
เมื่อกี้ใครยิงเมื่อกี้ใครยิงเดี๋ยวจ่ายมาห้าร้อย ลูกแรกใครยิง ยิงสองลูกเลยเหรอ
หนึ่งลูกครับ
ลูกอีกลูกใครยิง
อีกลูกหนึ่ง
เมื่อกี้ใครยิง สองลูกยิงใช่ไหม
อีกหนึ่งลูก
เออเดี๋ยวจ่ายจ่ายมาคนละห้าร้อย
ผลการแข่งขันระหว่างโปรยูไนเต็ด
จ่ายมาคนละห้าร้อยได้ไหม
พบกับทีมวชิรวิทย์นะครับ ทีมโปรยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายมาลูกละห้าร้อยนะเข้าใจไหม
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
เฮ้ยตบมือตบมือตบมือเร็วๆทุกคนเลย เร็วๆ ไป
ทำได้เบอร์
ไป ไปมาทุกคนทุกคน เร็วเร็ว
ว่าจะลืมนักแต่นะ
เร็วเออไป
เย็นเอาน้ำไป
ครับ
ไป ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจับฉลากโทษกันเนาะคือเตะรอเล่นลองพักเบรกฮะเอา
มันมัน นี่เป็นที่หนึ่งในสายไม่ใช่เหรอ
เตะเล่นครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้จับฉลาก